วิธีต่อสายชุด Access Control นะครับ จะมี Power Supply CMG 608F Exit Switch No Touch Magnetic Lock LZ และก็แบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำ Magnetic Lock มาเปิดฝาตรงนี้ออกก่อนนะครับ พอเปิดฝานะครับจะเจอกับแผงวงจร แผงวงจรที่เราใช้นะครับจะมีบวกและลบนะครับ การต่อนะครับเราจะใช้สายโทรศัพท์หรือว่าสายแลนนะครับ สีแดง สีแดงจะต่อเข้าบวกและสีดำจะต่อเข้าลบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อสายสีแดงบวกนะครับ ต่อเข้าช่อง NC ครับ สีดำลบต่อเข้าช่องกาวครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อ CMG 608F นะครับ ในการต่อนะครับให้ดูป้ายกำกับด้านหลังเป็นหลักนะครับ เพราะแต่ละล็อตที่มาสายจะสีไม่เหมือนกันครับ สายที่เราจะใช้นะครับจะมีสาย 12 โวลต์สีแดง สายกาวสีดำ NO สีฟ้านะครับ และสายคอมสีม่วงครับ สายแรกนะครับ สาย NO สีฟ้านะครับ ให้ต่อเข้าช่องพุทครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นำสายกาวและสายคอมนะครับ ให้ต่อเข้าช่องกาวครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สีแดง สาย 12 โวลต์นะครับ ให้ต่อเข้าช่อง 12 โวลต์ครับ ต่อไปจะเป็นการต่อ Exit Switch No Touch นะครับ ในการต่อนะครับ ให้ดูป้ายตรงนี้ด้านหลังเป็นหลัก ป้ายด้านหลังตรงนี้เป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ เพราะสีที่มาแต่ละล็อตไม่เหมือนกันครับ สายที่เราจะใช้นะครับ จะมีสาย 12 โวลต์ สายกาว NO และคอมนะครับ ในที่นี้เราได้ทำการรวมกับสายกาวและสายคอมเป็นสายเดียวกันนะครับ ในลักษณะนี้ครับ อันดับแรกนะครับ ให้นำสายกาวและสายคอม ต่อเข้าช่องกาวครับ ต่อไปนะครับ สาย 12 โวลต์ สีแดง ให้ต่อเข้าช่อง 12 โวลต์ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสายสีเหลือง NO นะครับ ให้ต่อเข้าช่องพุทครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อไฟบ้าน 220 โวลต์เข้า power supply นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเปิดสวิตช์ทดสอบนะครับ ทุกอย่างติดนะครับ ทดสอบปุ่ม exit switch no touch นะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อแบตเตอรี่นะครับ สิ่งสำคัญในการต่อแบตเตอรี่นะครับ ควรต่อเป็นสิ่งสุดท้ายครับ เพื่อป้องกันการเกิดไฟช็อตนะครับ ให้นำสีแดงต่อเข้ากับสีแดงนะครับและดำต่อเข้ากับดำ จากนั้นให้ต่อเสียบเข้ากับช่องแบตเตอรี่นะครับ ทดสอบนะครับปุ่ม exit switch no touch แม่เหล็กปลดล็อกครับ ทดสอบเครื่องทาบบัตรนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ สิ้นสุดการต่อสาย Access Control ครับ